เดี๋ยวฟังไม่เหี่ยวจันทบุรีบ้าง
สักนิดหนึ่งนะครับหมายเลข14วัชรวิทย์ลักขยันครับจากสระแก้ว15น้องเกี้ยวพันธการบุญชาลีจากสระแก้วครับ18น้องหอยเชลศักดิ์ชัยคงดวงดีจากสุรินทร์19ตรินถมชิมพีน้องน้ำมนต์จากบุรีรัมย์ครับ26ณัฐพลคำชูจากชลบุรี27กสิเดชเดชรักษากาญจนบุรีครับ67ชลาสิงห์ไพรเงินสมจากกาญจนบุรี86นภัสจาตุรงครับ93เดชรงมีแสงนครสวรรค์นะครับ107กสิพัฒน์ใจเอื้อจากชลบุรี แล้วก็หมายเลข67นี่นะปลายเดือนสิงหาจะไปชิงแชมป์ประเภท
ออสเตร
FIM
ที่ออสเตรเลียครับ
ที่ประเทศออสเตรเลีย
ออสเตรเลียด้วยแบบลิ้นมันจะแข็งๆนิดนึงนะ
ครับ ชลาสินไพเรืองโสมแสดงว่าคืนใช้ลิ้นเยอะ
โอ้โห เมื่อคืนไปรับจ็อบรับงานอีเวนต์มาก็ต้องจับตาดูเนาะในรุ่นนี้ครับไม่ว่าจะเป็น107กับสิพัฒน์ใจเอื้อจากไร่วงเจริญช่างหลังหมอมุ้ยฮะเดนิทรพื้นไร่เสียเดียวรถบรรทุกฮะโอ้โหนี่ก็บอกว่าสุดยอดนะอีกหนึ่งคนครับบิ๊กมอสครับ93เตชะดมมีแสงเนี่ยจากมีแสงคอนทัชชั่นวิทยาประกันภัยรับรองเลยส่วนนี้เด็ดแน่นอนครับจากนครสวรรค์ครับ
ครับเอาแล้วครับสัญญาณจะปล่อยรถออกแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไถยกล้อไปแล้วโอ้โห
เรามาดูครับสำหรับ ชลาสินไพเรืองโสมนะครับ
เอาละทีนี้ อ๋อยีนุชแกดูจอทีวีไปนะ
เดี๋ยวดูเด็กๆนะครับสำหรับชลาสินไพเรืองโสมจะดูโดดนะดูโดดขึ้นมานำแล้ว
มาละ โอ้โห
ใช่คนเยอะด้วยรถเยอะด้วย
น่าจะเป็นชลาสิงห์ไพเรืองสมไทย Junior Development Team ครับทีมพัฒนายุวชนไทย
ใช่ครับบ้านเล็กกี้ครับนี่แหละคนนี้ครับจะไปแข่งขันชิงแชมป์โลกวันที่
และ
26 สิงหาคมนะครับที่ประเทศออสเตรเลีย
ที่ประเทศออสเตรเลีย
รุ่นจูเนียร์ด้วยนะครับที่รุ่นแข่งโหดนะ
โอ้โห สุดยอดเลยรายละเอียด
ที่รุ่นแข่ง 20 นาทีกับอีก2รอบสนามนะครับ
ต้อง ไปเจอกับฝรั่งเศสไปเจอกับสหรัฐอเมริกาเจอกับเช็กโกสโลวาเกียหลายประเทศ
40 กว่าประเทศครับ
โอ้โห
40 กว่าประเทศ
ฝากกำลังแรงใจเชียร์เด็กคนนี้ด้วยจากกาญจนบุรีครับ
ครับ
ที่หนึ่งลูกของลิกกี้ครับโบอิงครับที่สอง
ทีมพัฒนาเยาวชนไทยของเรานะครับสำหรับบ้านลิกกี้
ตรวจแชมป์ตะวันออกที่
และ
ดู
สาม
ตอนนี้ก็ขึ้นนำอยู่หัวกลุ่มเลยครับบิ๊กบอสครับ
ที่สี่ครับ ที่ห้าครับที่สี่ที่หกครับ
ครับนำอยู่ครับนำอยู่แบบอาจจะยาวๆหรือเปล่าเดี๋ยวเราดูกันครับว่าตอนเขาโดดนะตอนเขาโดดนี่โอ้โห
ที่หกชินโจที่เจ็ดบัมครับ ครับดูชินโจกับบัมครับ
เทคนิคอย่างนี้นะครับเขาไปเรียนรู้จากประเทศอังกฤษมาด้วยนะครับ
ที่หกอยู่ครับชินโจครับ
อาจารย์สตีฟนะครับอาจารย์สตีฟที่ยืนอยู่นี่เป็นผู้ฝึกสอนด้วยนะครับ
หมอฝึกสอนอยู่ในสนามก็ด้วยผมสีทองทองนะใช่ไหม
ครับ ผมสีทองนั่นแหละฮะ
โอ้โหนี่เป็นอาจารย์ใหญ่เลยมาอยู่ในสนามด้วยนี่
ดูนะครับดูเด็กๆนะครับนี่ครับ
เดี๋ยวผู้ชมได้ดูกันครับใครมีกล้องจับกล้องครับนี่รถเพียง65 ซีซีเท่านั้นนะครับ
ชินโจถ้าไม่แซงคาวาซากิไม่ได้ก็ได้ที่หกครับ
มาแล้วครับที่เป็นทับเติมชีวิตครับ
เอาละครับเดี๋ยวดูน้องโบอิงกระโดดครับ
มาดู
ดูโบอิงครับ
มาดู
โดดไหม
ดูครับ
มาดู
ไม่
โอ้
ไม่โดด
โดดครับ
ไม่โดดครับโชคแตกโชคแตกครับ
ยั งเดี๋ยวเอาแน่
เขาเรียกว่ายังไม่เข้าเกี้ยวเดี๋ยวก่อน
ตามมาด้วยชลบุรีลูกชายพี่ไผ่ครับ 107 กับสิพัฒน์ใจเอื้อ
ชินโจ ทิ้งห่างครับ
ปฏิพัฒน์ใจเอื้อครับไอ้เตชะดมมีแสงอยู่ไหนเอ่ย
ชินโจทิ้งช่องห่างครับ
เตชะดมมีแสงอยู่ไหนอันดับ 3
นี่
นี่ครับ
เตชะดมมีแสงครับ93
ไปไหม
93 ครับ
มาอันดับที่3ทีมงานช่างเวกเมืองสิงห์
แต่สะดมมีแสงนี่ก็ไม่เบาเหมือนกันนะครับ
โอ้โหไม่เก๋หรอกเนี่ยจากมีแสงคอนตักชั่นวิริยะประกันภัยมอเตอร์เหล็กชานยนต์สกลนครต้อมมะนาเมืองสิงห์
ใช่ครับมีปัญหาเรื่องหม้อน้ำเนี่ยไปหาได้เลยครับ <laughs> เกี่ยวกับเรื่องหม้อน้ำนะ
ชินโจครับได้
ใจคอถ้าเหี่ยวในหม้อน้ำมันฮีทด้วยก็พอจะช่วยได้ไหมตาต้อมเมืองสิงห์เนี่ย
ครับผม
ห่างมากครับชินโจ
เมื่อคืนนี้คิดถึงบิ๊กบอสเกือบตาย
ที่ไหนล่ะ
ห่างมากก็ไม่ได้ครับ
ไม่เหี่ยวอยู่ปทุมคลองห้าโอ้โห
โจอาจจะเซตปั๊มก็ได้ครับ ชินโจชะลอครับ
เอาละครับในสนามตอนนี้ผู้ชมก็เชียร์กันเลยทีเดียวครับ27นะ27จากเดชเดชรักษาครับโอ้โหนี่มาไกลด้วย
ห่างเยอะครับชินโจครับ
จากที่เดนรักษาแล้วมาจากไหนเอ่ย
ในนี้เหมาเขามาจริงๆก็มาจากภูเก็ตเลยแต่ทำไมสมัครบอกกาญจนบุรีครับเดินทางมาร่วม
ฮะครับเด็ด
1,000 กว่ากิโลเมตรครับกว่าจะมาถึงที่นี่
ใช่ครับนี่
โอ้โหบอกมากันเนี่ย ใช่
ชินโจต้องเร่งความเร็วอย่างนี้ครับ
อ้อมอ่าวไทยทะเลอันดามันมาเลยนะฮะ
2 วัน 2 คืนขากลับจะมีค่าน้ำมันหรือเปล่าพี่บอสขอบริจาคสัก
ไม่แน่ครับชินโจครับ
2,000 นะครับ
เดี๋ยวเอาที่ใจยา
ผู้ใหญ่โก้ไหมผู้ใหญ่โก้มีแมคโคร
เรียกก็ไม่ว่าง
ไม่ได้เหรอ
ชินโจครับทิ้งห่างเยอะแล้วครับ
เอาละฮะในสนามตอนนี้ก็ยังสนุกสนานก็อยู่เหมือนเดิมครับผู้นำในตอนนี้ชลาสิงห์ไพรังสงไทยจูเนียร์ดีเวล็อปเมนต์ทีมครับทีมพัฒนายุวชนไทยจากกาญจนบุรีครับ
เป็นสนามทรายครับดูครับ
แล้วก็อันดับที่2ฮะก็ยังไล่กันอยู่ครับ107กับ
มาแล้วครับโดดแล้วครับโอ้ย
มาแล้วเหรอโอ้โห เอาจนได้ขอบคุณค่ามุมสูงจากพี่เบิ้ลโอเค103ในเม็กด้วยนะครับรับรองเลยมาสนามนี้เตชมาคอสเกิตครับรูปแบบสนามนั้นสวยงามเลยทีเดียวรวมไปถึงตลอดจนผู้ชมด้วยวันนี้มากันเยอะแยะมากมายยินดีต้อนรับผู้ช่วยแว่นด้วย
โอ้สุดยอดครับ โอ้สุดยอดครับ โอ้โห
ไม่รู้นับเงินเสร็จหรือยังไม่รู้
ไททันครับ
เรามาดูกันนะครับว่าน้องโบอิ้งนะครับมาพอ
ชินโจดูทิ้งห่างมากแล้วครับ
เริ่มจะมากรอบเข้านี่เริ่มจะโดดแล้วครับเรียกว่าเครื่องร้อน
น้องปั๊มสุพรรณบุรีครับ
เริ่มจะโดด
เครื่องร้อน
ชินโจยังได้ที่6อยู่ครับ
แล้วเริ่มจะเอาแล้ว
ครับเครื่องเริ่มร้อนแล้วนะครับ
ตุ๊ตู่นี่จริงๆแล้วก็เป็นผู้ชายที่สง่าผ่าเผยนะ
เราแข่งขันกันนะครับในรุ่นนี้
โอ้สุดยอดครับแซงยากครับคาวา
แล้วก็หมายเลข26อีกคันหนึ่งครับณัฐ
เครื่องดีมากครับ
พลค้ำชูครับหลังๆก็ติดตามไปแข่งขันกับรายการ
โอ้ ชินโจ
Thailand Supercross ครับไปกันหลายๆจังหวัดด้วย
5 นาทีกับอีก2รอบสนามนะครับ5 นาทีกับอีก2รอบสนาม
ชินโจโดนบัมแล้ว
เอ๊ะแล้วนี่หอยเชลล์เลยอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยไอ้หอยเชลล์เบอร์18อยู่ที่เท่าไหร่ หนึ่งเหรอ
โจโดนบัมแล้วครับ
ไม่ใช่ โอ้โหจะกล้าพูด
ลงด้วยเหรอ อยู่ที่7นะครับเจ้าหอยเชลล์นั้นอยู่ที่ 7นะครับ
น้องโบอิงครับ
เราต้องยอมรับนะครับว่าการขับขี่ของชลาสินไพเรืองสมนะครับน้องโบอิ้งนั้นไม่ธรรมดาเลยทีเดียว
โอ้โหสุดยอดเลยครับน้องโบอิง
ใครจะร่วมเป็นสปอนเซอร์ก็ได้นะครับเพราะว่าวันที่
ไททันครับ
26 สิงหาคมนั้นก็จะเดินทางไปชิงแชมป์โลก
มาดู
รุ่นจูเนียร์นะครับที่ประเทศออสเตรเลีย
ดี
โดดแล้ว
โอ้โหเย็ดเท่
โดดแล้วโดดแล้ว
65 ซีซีโอ้โห
ผมบอกแล้วว่าโดดหน้าโดดหน้า
เอ็งโดดได้ยังไงเองทำได้ยังไง
เดี๋ยวดูคนอื่นดิโดดไหมเดี๋ยวดูหอยเชลล์นะดู
ชินโจครับ
อาจารย์
เสียดาย
หอยเชลล์
สตีฟสอนโอ้โห
มากครับได้ที่ 6ครับ
นี่ถ้าเป็นบิ๊กบอสนะไม่ต้องพูดหรอกกระโดดอย่างเงี้ย ลงมานี่รถไปทางคนไปทาง
ดูครับชินโจไม่เร่งกันเร่งเลยครับ
นี่ฮะอันดับที่2ครับอันดับที่2 กสิพัฒน์ใจเอื้อไร่วงเจริญนะช่างหลังหมอมุ้ยชนินทร์ผู้ไร่เทียเดียวรถบรรทุกครับพี่นัทคนเบื้องหลัง
ไม่ล็อกคันเร่งครับ นี่ครับ ไม่ล็อกคันเร่งครับนั่นออกช้า
แล้วก็ฮอตโอแซ 155ด้วยก็เป็นสปอนเซอร์ประจำปี
ช้ามากครับ นั่นนะครับจบแล้วครับ
ครับกติพัฒน์ใจเอื้อ
นี้นะครับ
โดนแล้วครับ
นั้นนะครับก็เป็น academy ของ AP Honda ด้วยนะครับสนามที่แล้วนะครับชิงแชมป์ประเทศไทยเขาเข้ามา
โดนบัมแซงแล้วครับ แรงฟิตไม่พอ
อันดับที่ 3ด้วยนะทางเรียบนะ
ไททันครับ
โอ้โหสุดยอดเลยจากฮอนด้าอะคาเดมี่
ครับ
นะครับเอ๊ะ
น้องพรีมฮะกติพัฒน์ใจเอื้อน้องพรีม
น้องพรีมกับสิพัฒน์มันเกิดอะไรขึ้นกับ 93 เตโชดงมีแสงเอ่ย
ชินโจต้องไปฝึกอีกเยอะครับ
วันนี้อยู่ที่ 3แล้วก็หน้าห่างหลังห่างด้วย
สนามทรายครั้งแรกครับ
ครับผม
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นครับกับหมายเลข
นะครับปั๊มครับ
93 เตโชดงมีแสง
แรงหมดครับชินโจดูครับดูแรงหมดครับ
จากมีแสงคอนทัชชั่นนะครับมาคุณพ่อบอกครับเร็ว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 โบกมือใหญ่เลย
เหลืออีก 2รอบครับไม่แน่อาจจะโดนบัมเนาะครับ
รัวเลยฮะรัวเลย คุณพ่อเนี่ยเขาเป็นท่านรองนะรองเปิ้ล
ครับ
ห่างนานแล้ว
คุณพ่อเป็นท่านรองด้วยจากมีแสงคอนตักชั่นครับวิริยะประกันภัยมอเตอร์เลชานยนต์สกลนครต้องแม่น้ำเมืองสิงห์ครับ
ครับดีมากครับเบอร์ 26 ครับ โอ้โหสุดยอด ชินโจครับ
หมู่บ้านโฮมเพจช่างเวกเมืองสิงห์
บัมครับ
ครับแล้วรุ่นนี้นะครับผมมีข่าวดีจะบอกนะครับเดี๋ยวแข่งเสร็จก่อนนะผมจะมีข่าวดีบอก
ข่าวดีบอกว่า
ยังไม่บอกตอนนี้เดี๋ยวมีข่าวดีบอก
ยังไม่บอกเก็บไว้ให้ลุ้นกันก่อน
โอ้ ชินโจไปดูครับเข้าโค้งจะมีปัญหาครับ โดนบัมแน่ครับ
สนามชอบบริจาคให้กับน้องโบยิ่ง 5,000 เป็นค่าเดินทางโอ้โห
แล้วก็อย่าลืมนะครับสนั่นช็อปเดิร์ช็อปนะครับอุปกรณ์ตกแต่งรถมอเตอร์ไซค์นะครับหมวกกันน็อกยางมอเตอร์ไซค์
ชินโจจะโดนน็อกรอบแล้วครับ
26 สิงหาพอดีรายละเอียดเมื่อวานนี้เหี่ยวติดอยู่ในรถซะด้วยโอ้โหเมื่อวานลุงเล็กให้รายละเอียดไปเพียบเลยเบอร์67ออสเตรเลียครับ
นั่นโดนบัมแซงแล้ว โอ้โดนน็อกรอบครับ ลงไปพัฒนาเยอะครับ สุดยอดครับ
ท่านใดที่มีความประสงค์นะครับจะร่วมช่วยน้องเดินทางไปแข่งขันชิงแชมป์
โบอิงสุดยอด ดูโบอิงจะน็อกชินโจครับ มาดูครับ ดูครับเรียบร้อยครับโบอิงจะน็อกรอบ
รายการ FIM World Motocross Junior Championship 2018 ที่ประเทศออสเตรเลียนะครับโอเคเลยใครจะร่วมไปอย่าหาว่าเป็นการบริจาคมันจะไม่พอร่วมด้วยช่วยกันสนับสนุนเป็นค่าเดินทางนะครับให้กับน้องเดินทางไปประเทศออสเตรเลียครับกับหมายเลข67ครับ
โดนน็อกรอบด้วยครับ
ครอบครัวลายเบญจรงค์ให้ความอนุเคราะห์ด้วยนะฮะนายเหี่ยวครอบครัวลายเบญจรงค์นำโดยตุ๊ดตู่พรเทพ
โอ้โห
สมทบทุนไปด้วย 8,000 บาท
ดูครับดูโบอิงจะแซงชินโจน็อกรอบครับ
และญี่ปุ่นจะมีค่าเครื่องบินกลับไหมครับเนี่ย
ตุ๊ดตู่ช่วยด้วยนะ 8,000บาท
ดูครับดูครับ
ฮะ พี่ชายจอยเหรอ
โดนครับนั่นไปแล้วครับชินโจจะมีแรงฮึดแน่นอนครับ
อ๋อ แล้วหมายเลข 43ผมจะมีค่าเครื่องบินจากญี่ปุ่นไหมครับเนี่ย
หลังจากโด นโบอิงน็อกรอบแล้วชินโจก็จะอัดนิดนึงครับนี่แหละครับประสบการณ์ครับ
ยิ้มหันไม่ยิ้มเลย
ไปแล้วครับ
รับดื่มได้เลยฮะ
นี่แหละครับ
โอ้โห
ประสบการณ์ที่หาไม่ได้นอกจากมาขับครับ
โพคารี่ สเวตนะครับโพคารี่สเวตนะครับก็เป็นน้ำดื่มเกลือแร่ครับรับรองเลยของเขาดีจริงฮะ โอเคครับ
เหลืออีกหนึ่งรอบสนามครับ
เรียบร้อยแล้วมาแล้วชลสินไพเรือนสม
ที่หนึ่งครับ โบอิงครับ ไปฝึกฝนมาจากประเทศอังกฤษครับ
หมายเลข 67ครับ
พร้อมกันนี้ขอเรียนเชิญนะครับให้เกียรติมอบกับตำแหน่งที่5น้องอะไรเอ่ย
โจครับ
น้องโจ ในตำแหน่งที่5ครับนภัสจาตุมอยู่จังหวัดอะไรลูก สมุทรปราการนภัสจาตูมนะครับในตำแหน่งที่5ก็เป็นคู่แข่งโบอิงอย่างน้อยก็คุยได้นะโบอิงกับเพื่อนผมละครับ และอันดับที่4นะครับ เป็นของณัฐพลคำชูจากสมบัติทัวร์ ไม่ธรรมดายิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อยน้องกันนะครับยิ้มหน่อย ไม่ดีใจเหรอเขาที่สี่อย่างน้อยได้อยู่กับโบอิงนะเขาจะไประดับโลกแล้วนะลูก และอันดับที่3ครับ น้องไตรตันนะครับในอันดับที่3เตชะดมมีแสงครับ จากมีแสงคอนรักแชมป์เรียประกันภัยมอเตอร์เล็กชาญยศกุลครต้องมาน้ำหมู่บ้านโฮมเพจช่างเวกเมืองสิงห์ครับ และรองชนะเลิศนักบิดเอพิโอนาอะคาเดมี่กสิพัฒน์ใจเอื้อ จากไร่วงเจริญชอหลังธนินพืชไร่เสียนิวรถบรรทุกเสียเอมันทุกเม็ดพินัทคนเมืองหลังโอซัดครับ และ นักแข่งที่ทุกคนตอนนี้กำลังจับตามองเลยเป็นพิเศษเลยสำหรับผู้ชนะเลิศสำหรับชนะสินภัยเรืองสม น้องโบอิงครับ
สุดยอดครับ สุดยอดครับเก่งมากครับ
นะครับก็เป็นแรงเชียร์แรงใจนะครับอย่าลืมนะครับว่าตอนนี้เราทุกคนต้องช่วยกันนะครับเพราะว่าที่เห็นอยู่นักแข่งนี่คือในระดับหัวแถวทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็เป็นแรงเชียร์แรงใจให้